รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อเปรียบดังฟ้าทอแสงลงมาปกคลุมพื้นดิน ให้เม็ดทรายกรวดก้อนหินได้อยู่กินพึ่งบุญอาศัย หกสิบกว่าปีที่พ่อสร้างทำไว้มากมาย โครงการในน้ำพระทัยชุ่มช่ำอยู่ในใจไทยทุกดวง
การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม ไม่ใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่ที่สำคัญที่สุด คือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้นทำมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันครึทำดีนี้ แต่ขอรับรองว่าการทำดี ไม่ครึต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่นักเรียนนักศึกษาครู และอาจารย์ในโอกาสเข้าเฝ้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ที่เราได้มีพ่อหลวง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟ้าปกดินสารคดีการสืบค้นหาต้นคิดและผลผลิตจากความพอเพียง จากพระบรมราโชวาทข้างต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงเรื่องความสำคัญของความพอเพียงนะครับ คนเราถ้าจะประสบความสำเร็จได้ จะต้องมีความขยันอดทนแล้วก็เสียสละเหมือนเช่นแนวคิดของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ แต่เรื่องราวจะเป็นไงไปชมตัวอย่างก่อนครับ วิถีปราชญ์วันนี้พูดคุยกับพี่จเรจันอ่อน จากหนุ่มโรงงาน มุ่งสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียง จนชีวิตประสบความสำเร็จครับ
ลูกอยู่สบาย ดังฟ้าปกดินพระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
หลวงตาไม่ให้ผมไปหวังอะไรกับปาฏิหาริย์มากนัก แต่ให้ผมตั้งใจเรียนและเป็นคนดี แล้ววันหนึ่งผมก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ และขอให้มันเป็นจริง
วิทยาศาสตร์ทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยสิริเมธี โดยกลุ่มปตท ก้าวแรกเพื่ออนาคตใหม่ เปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเราจะพบกับแขกรับเชิญของเราที่เมื่อก่อนเป็นอดีตหนุ่มโรงงานเคยได้เงินเดือนกว่า สามหมื่น บาทแต่ทิ้งเงินเดือนตรงนี้เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่บ้านเกิดครับเรื่องราวเป็นไงทางนี้เลย สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ครับแขกรับเชิญของเราที่พูดถึงนะครับพี่เลครับพี่เลนี่กำลังจะไปไหนครับ
อ๋อนี่ผมจะผมกำลังจะไปทำนา
ไปทำนาเหรอครับโอ้ถ้างั้นเดี๋ยวขอเวลาสักนิดนึงนะครับขอนั่งคุยด้วยหน่อยนึงได้ไหมครับ
ครับผม ครับมาคุยเรื่องอะไรอ่ะ
อ่าก็เรื่องที่พี่แบบว่าเมื่อก่อนเคยทำงานโรงงานแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะครับนะครับขออนุญาตคุยด้วยนิดนึง
อืม
อ่าตรงไหนดีครับ
เอาเอารถนี่นะ
อ๋อโอเคครับนี่เลยนะครับโอ้โห
รถตรงรถนี่ดีกว่า เออเอาเดี๋ยวจะเออจะวีนะ
แหมเก้าอี้วีเลย แหมพี่ครับได้ข่าวว่าเมื่อก่อนแบบทำงานโรงงานนะครับตอนนั้นทำงานอะไรครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไหล่รถ ชิ้นส่วนรถยนต์นะ
อืมครับผมอยู่ที
อืมเป็น อ่ยู่ที่ชลบุรีอมตะนิคมอมตะนคร
อ๋ออยู่ชลบุรีเลยแล้วตอนนั้น
อ่า
เป็นไงครับเห็นบอกว่าได้ข่าวว่าเงินเดือนก็สูงอยู่นะครับแล้วเป็นมายังไงทำไมอยู่ดีๆตัดสินใจเลิกแหมแล้วตอนนั้นเราตัดสินใจปั๊บแล้วเราออกมาเลยไหม
ยังยังยังเรายังยังไม่ยังไม่ออกเลย เราก็อยู่ จนจนจบปีอะ รับโบนเออคือรับโบนัสสิ้นปี
จบปี
เราก็เขียนใบลาออกทิ้งไว้เลย
เอาแล้วเราทำงานแบบว่าโรงงานแล้วเรามีความรู้อะไรถึงจะมาแบบ กลับมาทำ ทำงานที่บ้านได้อะ
เราก็เหมือนเหมือนเหมือนเริ่มที่ว่าพ่อแม่เขาทำไว้เราก่อนแล้ว
อือฮึ
ตอนช่วงที่เราไปไปทำงานเขาก็จะทำไว้ให้เราบ้างเป็นบางส่วนเราก็มาต่อยอดของเขา กลับมาต่อยอดของเขา
อ๋อ อ่ะแล้วมั่นใจได้ไงว่าเราแบบว่ากลับมาแล้วจะประสบความสำเร็จตรงนั้น
เอ้ามันก็ต้องสำเร็จสิขนาดพ่อรุ่นปู่รุ่นย่าเราเขายังทำมาได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเรามาโตได้ เราก็ต้องทำเหมือนเขาได้
โอ้โหแล้วตอนนั้นบอกได้ข่าวไปเรียนมาเพิ่มด้วย
ใช่เรียนมาสองสามสถาบันเหมือนกันแต่ก็ไม่จบ เพราะเราไม่มีเวลา
อ้าว
บางทีก็เหนื่อยงานมาบ้างออกกะมาบ้างมันก็ง่วงเหนื่อยแล้วก็ ไปไปมาๆก็เลยเลิก
อ๋อคือเราในระหว่างที่พูดง่ายคือทำงานโรงงานเนี่ยก็คือเรียน
ใช่ใช่ เราก็เรียน
เรียนหนังสือด้วยก็คือเรียนหลายที่เลย
ใช่ หลายที่เลย
ตอนนั้นมันต่างกันยังไงครับแต่ละที่
มันก็เหมือนภาคพิเศษของของการเรียนปริญญาตรีอะ คือเป็นอะไรเรียนเพื่ออาวุธอะไรประมาณเนี้ยเพื่อจะอัพ การทำงาน
อืม
หน้าที่การงานเราขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
เราเราก็จะเราก็อยากจะขึ้นก้าวหน้าทางทางด้านงานการงานอะก็แบบไปมันมันก็ไม่สำเร็จเราก็ บอกเอางี้ถ้าเราอยากจะสำเร็จแล้วถ้าเราจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้เราต้องต้องหาทางอื่นแล้วเราก็พอสิ้นปีเราก็กลับบ้าน กลับบ้านก็มีคนในหมู่บ้านน่ะเขาแนะนำว่ามีสถาบันเปิดใหม่นะเรียนมอชีวิตเรียนสามปี แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามอชีวิตคืออะไรเราไม่รู้ก็เราเดี๋ยวเรียน เรียนไปเดี๋ยวก็รู้เองตอนนั้นเขาก็ยังไม่เปิดยังไม่เปิดว่าเป็นบรรจุว่าเป็นสถาบันที่ทางกระทรวงเขารับรองนะเขาเขายังไม่ไม่รับรอง เราก็มาเรียนเตรียมความพร้อมเขาบอกเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมสองปี
คือเราก็เรียนไปเรื่อยๆทั้งที่แบบว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสถาบันใช่ไหมฮะก็เรียนเตรียมความพร้อมไปก่อนสองปี
เราก็เรียนไปเรื่อยๆใช่ใช่ ใช่
แล้วก็หลังจากที่เข้ามาเรียนที่มอชีวิต มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็เลยว่า จากการได้ อาจารย์บ้าง ทางอาจารย์เขา มาอบรมเราบ้างมาให้คำแนะนำเราบ้างเนี่ยเราก็เออรู้เราอย่างน้อยก็ เอาหลัก ปรัชญากิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยเอามาใช้ เราก็มาบูรณาการเข้ากับหลักสูตรของมอชีวิต ไอ้ ไอ้แผนแผนที่เขาสอนเรานะเออเราก็คิดว่ามันมันน่าจะเข้ากันได้ จากที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือน ใช้ใช้เงินเราคิดว่าได้ง่ายเราก็ใช้ง่ายแต่เราไม่รู้เลยว่าการออมการเก็บการใช้จ่ายการงานเราบริหารไม่เป็น คือถึงเวลาแปดโมงเราก็ไปสี่โมงห้าโมงเราก็ออกอยู่อย่างเงี้ยชีวิตใช้ โดยที่ ไปวันๆหนึ่ง
เอ๊ะแสดงว่ามอชีวิตเนี่ยคือพี่เรียนที่นี่
ครับเรียนเรียนพิษณุโลก
ที่พิษณุโลก แต่ว่าในขณะที่เรียนมอชีวิตเนี่ยพี่ก็ยังทำงานที่ชลบุรีอยู่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องตีรถจากชลบุรีมาพิษณุโลก
ครับ
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ทุกอาทิตย์ครับ
เพื่อมาเรียนเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ
ครับผมก็เหนื่อยนะ ตอนเหนื่อยจากงานมาปุ๊บอย่างเราเลิกงานห้าโมง เราก็ต้องขึ้นรถจากชลบุรีมาพิโลก เพื่อจะมาเรียนให้ทันเสาร์อาทิตย์เราก็เหนื่อย ทีก็ท้อแต่พอไงก็ มีอะไรฉุดฉุดเราไว้หลายอย่าง เราก็เลยสู้ต่อ
โอ้โหแล้วทำอยู่กี่ปีครับ
ทำอยู่ สองปี
ทำอยู่สองปี
ครับทำอยู่สองปี
โอ้โหทำอยู่สองปีแล้วแล้วทีนี้เนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลยว่ามอชีวิตมันมันเรียนเหมือนกับที่อื่นไหมทำไมถึงตัดสินใจแล้วก็เชื่อมั่นในมอชีวิตขนาดนี้หมายถึง
มอชี
เรียนแบบว่าคณิตศาสตร์เลขาคณิตภาษาอังกฤษเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นไหม
อ๋อ เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เพราะแต่มันเป็นพื้นฐานพื้นฐานของ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษพูดได้อ่านได้เขียนได้ แล้วก็ มันเขาเรียนเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเอาเอาวิชาเป็นตัวตัวตั้ง
ไม่ได้เอาปริญญาเป็นตัวตั้ง
ใช่เอาไม่ใช่เอาวิชานู่นเอาวิชานี้เป็นตัวตั้งเขาเอาเอาเราเป็นตัวตั้งเอาการงานเราเป็นตัวตั้ง เราจะทำยังไงเราจะบริหารทำยังไงว่าเพื่อให้เรามันประสบความสำเร็จ
อืมก็คือพูดง่ายๆคือ
อืมเอาชีวิตเอาชีวิตเราเป็นตัวตั้ง
วิชาต่างๆเนี่ยคือเอาตัวเราเป็นตัวตั้งอ่าภาษาเอาคณิตศาสตร์
ใช่ ใช่
อาชีพของเราคือเกษตรกรใช้อะไรบ้างก็เรียนแบบนั้น
ค่ะใช่ใช่
ภาษาอังกฤษเราจำเป็นแค่ไหนก็ใช้ก็เรียนเท่านั้น
ใช้แค่เท่านั้น
อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับหลังจากที่เรียนมหาวิทยาลัยชีวิตไปได้สองปี เห็นบอกว่าเริ่มมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ก็คือออกจากงาน
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงแบบว่ามั่นใจแล้วก็ออกจากงานมา
ก็ เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราอยู่ณตรงนั้นเรา เราจะไม่รู้อะไร มันก็ไม่ต่างอะไรกับกบในกะลา เราไม่สามารถที่จะไปดูโลกกว้างเราไม่เคยไป พอเราออกจากงานปุ๊บเราไปอบรมตรงนู้น อบรมตรงนู้นอบรมตรงนู้น ที่ต่างๆที่เราไม่เคยไปเออเขาทำได้ยังไงแต่หลังจากนั้นเราก็ออกดีกว่าเราคิดว่าเราออกดีกว่าแล้วก็มามามาทำ ของเราทำเศรษฐกิจพอเพียงของเราดีกว่า มันจะยั่งยืนกว่ากันเยอะ
อืม โอ้โหนะครับก็เรียกได้ว่าเราตาสว่างแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของมอชีวิตจริงๆก็เลยตัดสินใจออกมาแล้ว
ใช่ ใช่
ทีนี้ผมชักอยากเห็นแล้วครับว่าการที่แบบว่าออกมาใช้ชีวิตเรียบง่ายนะครับหลังจากที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมาตลอดอย่างนี้ครับจะสามารถที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนได้พาผมไปดูนิดนึงได้ไหมครับว่า
ไปเดี๋ยวผมพาเข้าสวน
อ่าได้เลยครับ
อ่า
อ๋อแล้วนี่ก็คือพื้นที่ที่กลับมาทำตอนนั้นที่กลับมาเนี่ยทำอะไรก่อนเลย
ใช่ ปลูกป่าก่อน
ปลูกป่าก่อน
ปลูกป่า
ทำไมอะครับ
มาต้องเราต้องปลูกป่าให้เป็นร่มให้กับพืชข้างล่างก่อนอย่าง หมอชีวิตเขาสอนมาเราว่าปลูกป่า สามอย่าง ได้ประโยชน์สี่อย่างเราก็เริ่มปลูก ไม้ ปลูกของใต้ดินก่อนพืชอย่างที่หนึ่งที่เราปลูกคือของที่ใช้อยู่ใต้ดิน สองคือพืชล้มลุก สามคือ พืชไม้ผล ประโยชน์ที่สี่ก็คือ พวกกิ่งพวกไม้ผลเนี่ยเราเอามาทำเป็นเชื้อฟืนเชื้อเพลิง
อืมครับผม
ก็เหมือนว่าปลูกปลูกสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง
ก็คือพูดง่ายๆคือมาถึงอย่างแรกเลยปลูกป่าก่อนเลย
ปลูกป่าก่อน
นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าพื้นที่เนี้ย ก่อนหน้านั้นอ่ะค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องที่ดิน
ใช่แต่ก่อนเป็นดินทราย พื้นที่แถวเนี้ยเป็นดินทรายสามารถปลูกอะไรก็ค่อนข้างยากเพราะว่ารุ่นรุ่นบรรพบุรุษเราเขาปลูกพืชซ้ำซากคือ
อ๋อเป็นพืชเชิงเดี่ยวไปแล้วก็ระบบ
เชิงเดียวปลูก
เชิงเดี่ยวสารเคมี
สารเคมีเขาก็
ดินก็เลยเสีย
เสียดินก็เลยเสีย
เราหลังจากที่เรามาตรงนี้เราแก้ไขยังไง
ปลูกถั่ว ปอเทือง แล้วก็ใช้มูลมูลสัตว์ เนี่ยมาใส่
อ๋อค่อยๆปรับสภาพไป
ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่อยปรับไปเรื่อย
เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ไม่ไม่ไม่ใช้เลย
อืมถ้างั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง
อ่า
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
หลวงตาไม่ให้ผมไปหวังอะไรกับปาฏิหาริย์มากนัก แต่ให้ผมตั้งใจเรียนและเป็นคนดี แล้ววันหนึ่งผมก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ และขอให้มันเป็นจริง
วิทยาศาสตร์ทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธี โดยกลุ่มปตทก้าวแรกเพื่ออนาคตใหม่ เปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี
ดังฟ้าปกดิน พระภูมินทร์ปกป้องคุ้มภัย
โอ้โหตรงนี้นี่ต้นสักเต็มไปหมดเลยเขียวชอุ่มเลยครับ
อืม
มาแล้วตรงนี้ที่ปลูกไว้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ที่นี่มีต้นไม่ก็ไม่เชิงได้ปลูกนะครับเพราะ ธรรมชาติเขาเกื้อกันเอง
เอ๊ะแล้วตอนนั้นนะครับที่ หลังจากที่เรา เลิกจากงานประจำอย่างเงี้ยแล้วคนรอบข้างเขาเขาว่าไงอะ
เขาว่าเขาว่าผมบ้าช่วงเดือนสองเดือนแรกนี่เราไม่ไม่ไม่เข้าหาใครเลยนะ เพราะว่าเข้าไปได้เขาก็เขาก็ลุมเราอะไรเราเงี้ยว่าเรา บ้า เรียนมาก็ต้องสูง ไม่ทนไม่อะไรเขาก็ว่าเราเงี้ย
ถ้าเทียบรายได้สมัยก่อนแบบเออได้เงินเดือนมานิ่งๆทุกเดือนสามหมื่นปัจจุบันรายได้แตกต่างกันไหม
ก็แตกต่างกันอยู่นะ ถ้ารายได้ถ้าพูดถึงสามหมื่นกับหมื่นห้าเพราะปัจจุบันเนี่ยได้เดือนนึงอะ แบบ ชัวร์ๆเลยเนี่ยเดือนนึงก็ประมาณหมื่นห้า
คือขั้นต่ำอย่างน้อยก็มีหมื่นห้าแหละนะช่วงแบบแรงๆเลย
ใช่ใช่อ่าหมื่นหมื่นห้าละอ่าใช่ใช่
แต่ว่า ความแตกต่างก็คือ
คือว่าเราไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อนะครับ
เอ่อค่าใช้จ่ายเราก็มีนิดหน่อยเพราะเป็นพวกยาสระผมอะไรบ้างแต่ก็เริ่มจะไปหาความรู้จะเปลี่ยนเปลี่ยนพวกเนี้ย
หมื่นห้าแต่ว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับแล้วนี่ยังไม่พูดถึงเงินแบบว่ารายปีแบบทำนงทำนาอะไรอีกใช่ไหมฮะ
แล้ว ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่านี่คือแค่แบบรายเดือนเท่านั้นเอง
อืมใช่
ก็เรียกว่า มีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น
ใช่ครับเรารู้
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเราทำอย่างเงี้ยทำได้ยังไงหมายถึงแบบเดือนหนึ่งเอาเงินมาจากไหนอะ
เอาเงินมาจาก เราทำ ข้าวอินทรีย์
ครับ
แล้วก็มะนาวไผ่ เราก็จะเอาไปขาย ในที่ตลาดหรือว่ามีคนมาซื้อส่วนมาก
อืม
คนในชุมชนนี่แหละเขาก็จะมาซื้อกันในว่าเพราะเขามั่นใจว่าของเราเนี่ยไม่ใช่สารอินทรีย์
อืมของเราปลอดสารใช่ไหมครับ
เขาก็จะมาซื้ออ่าคนละปลอดสาร
เราก็เอาไปขายตามตลาดอะไรได้
ใช่ใช่แต่ส่วนมากไม่ค่อยไป
ส่วนใหญ่ก็จะมารับถึงนี่เลย
เขาเขาจะมาเออที่นี่เลย
โอ้โหสบายเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆนี้นี่ดีกว่า อ่าแล้วครับไหนขอดูหน่อยครับนี่ใช่ไหมครับโอ้โห
นี่ครับเนี่ยครับมะนาวมะนาวมะนาวที่ได้ความรู้จากการไปเรียนมอชีวิตมาเราก็มาปรับใช้บูมาบูรณาการเข้ากับพื้นที่เรา เราก็จะเป็นพวกมะกอมะนาวอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วก็มีตะไคร้แล้วก็มีพวกกะเพราพวกเนี้ยซึ่งเราปลูกให้เขาเกื้อกัน
อืม
เราไม่ต้องใช้แมลงยาฆ่าแมลงอะไรเขาก็จะจัดการของเขาเอง
อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วนี่ก็เป็นรายได้
อืม ใช่ใช่นี่รายได้
นะครับที่ที่บอกว่าโอ้โหหมื่นกว่าบาทนะครับเอามาจากไหนก็เนี่ยแหละปลูกนี่ปลูกกินด้วยแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีไผ่อีก
ครับ ใช่ ใช่มีไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุง
ใช่
อ๋อไปไปดูกันครับ
ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ไผ่กิมซุง โอ้นี่ไงครับ ไผ่กิมซุง
กิมซุง
อ่ากิมซุง นะครับอันนี้เราก็ปลูก
นี่ไง ออกหน่อแล้วไหม
เราก็
นี่ก็
มีหน่อไม้รับประทาน
นี่หน่อไม้
นี่ไงครับโอ้โห เต็มเลยครับหน่อไม้
เดี๋ยวเราก็จะประกวาดทำปุ๋ย
อ๋อแล้วก็มาทำปุ๋ยของเราเอง
ปุ๋ยทำปุ๋ยโคนไผ่ซะเลย
โอ้โหนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งรายได้ของเราใช่ไหมครับเราก็ตัดหน่อไม้หน่อไม้เนี่ยขายได้
ใช่ครับใช่ใช่ ชาได้
อ่านะครับ เอาละครับนอกจากที่มีมะนาวแล้วมี ผักต่างๆแล้วนะครับมีเรียกได้ว่าสารพัดผักปลอดสารแล้วมีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นรายได้รายปีของเราด้วยก็คือนาข้าว
ใช่ นาข้าว
เอาละครับเดี๋ยวเราไปแวะไปดูนิดนึงดีกว่า
ไป ไป
โอ้ โอเค เราไปคันนี้เลยนะ มา ไปกันเลยครับ ไปรถลิมูซีน เอาแล้วอย่างนี้คือเราจะไปที่นาใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปที่นา
นานี่ทำอยู่กี่ไร่
ทำอยู่ตอนนี้อยู่นาเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไร่
เจ็ดแปดสิบไร่เลยโอ้เรียกได้ว่านอกจากรายได้ที่เป็นแบบว่ารายเดือนแล้วก็ยังมีนาที่เป็นรายได้รายปีด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แปลงนาของพี่เลแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนนี้ก็ได้ข่าวว่าก็มีอยู่นิดหน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราเรียกได้ว่าเข้ามาดูแลกิจการนะครับของเราเต็มตัว ตอนนี้ก็มีการขยับขยาย
ใช่
ตอนนี้พื้นที่เท่าไหร่ละ
ใช่ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ แปดสิบ ไร่
แปดสิบไร่แล้ว
ใช่
ก็ค่อยๆแบบว่าทยอยซื้อไปเรื่อยๆเนาะ
ครับครับครับ ตอนนี้มี แปดสิบ ไร่ จะเป็นพื้นนานะ เป็นพื้นป่าอีกต่างหาก เป็นพื้นไร่อีกต่างหาก
อ๋อ เฉพาะนาเนี่ยก็แปดสิบไร่แล้วแล้วนาที่ทำนี่คือเห็นบอกว่าเป็นแบบนาอินทรีย์เลย
เฉพาะเฉพาะเฉพาะนา ใช่ครับ
ไม่ใช้สารเคมี
ไม่ไม่ใช้
บอกเทคนิคหน่อยว่าไอ้ที่นาอินทรีย์เขาทำกันยังไง
สารเคมี ก็ใช้พวกสารหมัก พวกน้ำหมักชีวภาพที่เราหมักขึ้นเอง
ครับผม
ของหมักก็ได้จากของในบ้านเรา พวกข่าตะไคร้สะเดาอะไรตามห้อยไปนะไปไร่ไปนาเราที่เรามี
ก็คือเอามาหมักใช่ไหมครับ
เอามาหมักรวมๆกัน
อ่าทำให้พวกทำเป็นพวกสารไล่แมลงใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ใช่ ถ้าพวกถ้าพวกพวกปุ๋ยเราก็จะใช้พวกปลาในบ่อที่เราเลี้ยงไว้แล้วเราก็เอาเอาหัวมันเอาท้องมันพุงมัน เราก็เอามาหมักทำเป็นปุ๋ยน้ำ
นะฮะ อื
แล้วก็มูลมูลสุกรเราก็มาหมักทำเป็นน้ำ
ม แต่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับเข้ามานี่ไม่เห็นมีแบบบ่อน้ำเลยมีแต่ที่ของพี่เลนะครับที่แบบขุดบ่อไว้อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้เลี้ยงปลาไงปลูกบัว
อ
เออืเราเราเลี้ยงปลาไว้เอาไว้ตอนหน้าแล้งหรือระดักเราขุดบ่อไว้ดักปลาธรรมชาติ
ม ครับผม
ปลาธรรมชาติก็จะไหลมาแล้วก็มันไม่มีที่บ่อพักปลาก็จะมาลงเราบ่อเดียว
อืม
เพราะที่อื่นเขาไม่มีบ่อเขาไม่ไม่ขุดบ่อ
ครับ เราก็คือตรงนี้เราก็เอาไว้พัก
พักน้ำเราเออเราเราผักสัตว์น้ำด้วยเราเอาไว้ใช้น้ำด้วย
สัตว์น้ำไว้ แล้ว แล้วก็คือน้ำเวลาเราถ่ายน้ำออกก็คือเอามาไว้นี้ป่ะครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเราถ้าเราเอาน้ำจากข้างๆมาเนี่ยน้ำมันจะแบบปนเปื้อนมาเราก็จะไม่เอาเราก็จะเอาน้ำของเราเองเราก็ปล่อยไว้ในบ่อ
อืมนะครับ
ถ้าถ้าเอาเราน้ำข้างนอกเข้ามานะปลาเราที่เลี้ยงไว้ตาย
อ๋อเพราะว่านาอื่นอาจจะมีสารเคมีอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราเอาน้ำของเราใช้ของเราเอง
เพราะว่ามัน ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาหารได้ด้วยมีทั้งสายบัวมีทั้งปลาให้กินทั้งปีเลยเพราะฉะนั้นรายจ่ายเนี่ยไม่มีเลย
ใช่ เออ แทบไม่มีเลยแต่จะว่าไม่มีเลยก็มันก็ไม่ใช่มันก็มีมีมันก็มีนิดหน่อย
แทบแทบไม่มีเลย นิดหน่อยนิดหน่อยอ่าน้ำปรุงน้ำปลาอะไรอย่างงี้ก็ต้องซื้อบ้างนิดหน่อย
ใช่ใช่ ใช่อ่า
นะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าแทบจะแบบว่าไม่ต้องซื้ออะไรเลยทุกอย่างมีณที่นี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปขนาดไหนหลังจากที่ไปเรียนที่มอชีวิต
ใช่ โอ้เปลี่ยนไปมากอย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนทำอะไรที่เขาคนอื่นเขาไม่ทำเปลี่ยนจากมนุษย์เงินเดือนมาเป็นเกษตรกร
เป็นเจ้านายตัวเองเลยตอนนี้
เป็นเจ้านายตัวเองเราไม่ต้องมีใครดุใครด่าใครว่าเรา
อืม
ผู้จัดการก็เรา คนงานก็เรา
แหมแล้วสิ่งแวดล้อมเราเปลี่ยนไปเยอะเลยนะจากโรงงานอุตสาหกรรมกลายเป็นแบบว่าท้องนาเขียวๆป่าเขียวๆนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเรามีความรับผิดชอบต่อเรียกได้ว่าอาชีพของเราเราทำนาโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเพื่อผู้บริโภคจะได้สิ่งที่ดีที่สุดด้วยนะครับสุดท้ายอยากจะถามนิดนึงว่าสำหรับคำว่าพอเพียงในนิยามของพี่เลคืออะไรครับ
ใช่ อ่า พอเพียงคำว่าพอเพียงก็คือพออยู่พอกิน พอประมาณแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้เราไม่ต้องไป พึ่งใครเราต้องพึ่งตัวเองก่อน ถ้าเราพึ่งตัวเองเรารู้จักตัวเองเราก็อยู่ได้แล้ว
นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็ เราสามารถที่จะแบบขุดบ่อนะครับเอาน้ำเอาอะไรก็ดูแลของเราเองได้นะครับพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด
ใช่ ใช่
วันนี้ผมได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับยังไงก็อย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวมีของเดี๋ยวไปทำอะไรกินกันที่บ้าน
โอ้เหรอครับเลี้ยงข้าวครับโอ้ยดีเลยครับ
ครับเลี้ยงเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ผลผลิตจากผืนดินในที่ดินของพี่จเร คือผลของความเพียรความอดทนในการลงมือทำในสิ่งที่คิดที่ฝันให้เป็นจริงการพึ่งพาตนเองเป็นหลักคือผลของความกล้าต่อการตัดสินใจเดินตามเป้าหมายที่ตนเองต้องการไม่ปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามกระแสทุนนิยมที่เชี่ยวกราดหรือลุ่มหลงไปกับสิ่งที่เร้ามากมายที่แฝงอยู่ในวิถีแห่งความเจริญของสังคมมนุษย์ครับ
มอชีวิตนี้ให้ผมมา ให้ผมรู้จัก ปรัชญา ปราชญ์พระราชา แผนแผนการเรียนการรู้จักตนเองหลายอย่าง ยิ่งยิ่งยิ่งสี่แผนของหมอชีวิตเนี่ยทำให้ผมได้ แผนอาชีพ แผนการงาน แผนเวลา แผนการงาน แผนการเงิน แผนสุขภาพ ทำให้ผมเอามาปรับใช้ได้ทุกวันนี้ คำว่าพอเพียงก็คือพออยู่พอกิน พอประมาณแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ในหลวงนี่ทรง เป็นปราชญ์ปราชญ์พระราชาที่เรานำเอามาใช้ เพื่อที่เราจะได้ ของ เอามาเป็นหลักในการดำรงชีพเราโดยที่ เราไม่ต้องไปพึ่งพาใคร เราสามารถช่วยเหลือตนเองได้ แล้วก็ สามารถช่วยเหลือสังคมได้
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าหลังจากที่ลาออกจากโรงงานนะครับพี่จเรกลับมาบ้านทำอะไรเป็นอย่างแรกครับพิมพ์ เอฟ เอ หนึ่ง ตอบว่าเลี้ยงปลาพิมพ์ เอฟ เอ สอง ตอบว่าปลูกป่าทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยครับผู้ที่ตอบถูกสองท่านแรกรับไปเลยและนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วครับยินดีด้วยครับ
เป็นบุญของชนชาวไทย ที่เราได้มีพ่อหลวง ขอตั้งปณิธานแทนหัวใจคนไทยทุกดวง ขอทำความดีถวายพ่อหลวงให้พ่อ หมดห่วงทรงพระเจริญ